ไปตามที่เคย อบรมสั่งสอนไว้ เจริญสติเจริญจิตไปตามนั้น ให้จิตอยู่ในหลัก ของการในการคิดดีทำดีตลอด อยู่ในหลักของการที่จะ ลดละ กิเลสทั้งหลาย ทำลายความอยากทั้งปวง ที่มันเป็นตัณหาทิฏฐิมานะอาสวะใดก็ตาม อย่าทำอะไรด้วยความอยากมันจะเป็นทุกข์ เพราะความอยากคือตัวตน ตรงนี้จะสอนอยู่เสมอ รู้จักปล่อยวางบ้าง ชีวิตเราก็จะได้เข้าถึงความสุข ชีวิตมันจะสุขหรือทุกข์ ไม่มีใครเขาลิขิตหรอกเรานะเรา ลิขิตของตัวเราเอง จำไว้ว่าเราจะเป็นผู้เจริญได้ ต้องอยู่บนพื้นฐาน ของเหตุและผล ที่ดี เช่นเหตุดีผลดี ที่เรียกว่าทำดีได้ดี เนี่ยขอให้ยืนบนพื้นฐาน คำว่าเหตุผลดีก็คือเหตุผลที่อยู่ในหลักธรรม ซึ่งเป็นคำสั่งสอน ของพระพุทธองค์ท่าน สัตบุรุษท่านผู้รู้ทั้งหลาย ท่านอบรมเราอย่างนี้ ท่านสอนให้เราเดินทางตรง ต่อความดี ยืนอยู่บนพื้นฐานเหตุและผล ให้ตรองดูสิ ว่าจิตเราเนี่ยประกอบด้วยความอยาก หรือจะเป็นความโลภโกรธหลงมันมีแต่ทุกข์ จิตที่มันทะยานอยาก ไขว่คว้าแสวงหา ได้ก็ดีไปไม่ได้ก็ทุกข์ร้อน นี่แหละพระพุทธเจ้าถึงบอกว่า ตราบใดก็ตามที่มนุษย์ยังแสวงหา ยืนอยู่บนพื้นฐาน แห่งความโลภโกรธหลงแล้วทุกข์ หนีทุกข์ไม่ได้หนีทุกข์ไม่พ้น แต่ถ้าแสวงหา ที่ยืนอยู่บนพื้นฐานเหตุและผล ที่ตรงต่อหลักธรรมคำสอนความดีงามทั้งหลาย เป็นผู้ที่ ลดละกิเลสตนเองตลอดเวลา ตรงกันข้ามสร้างความดีตลอดเวลาเช่นกัน นั่นจะได้ความสุข สุขที่ หาอะไรเปรียบเปรยหรือ ทัดเทียมไม่ได้ มันเป็นสุขที่เกิดขึ้นจากความจริง ไม่ใช่หลอกหลอกลวงลวงเล่นเล่น มันจึงสอนศิษย์ทุกคน ให้ตรองจิตตนเองตลอดเวลา ที่สอนให้ลำพึงตลอดเวลา ว่าตนเองจะต้องทำอะไร ปฏิบัติอย่างไร เนี่ย ให้ถูกต้อง ตามหลักพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ จริงๆแล้วทุกคนก็รู้ ว่าทำอะไรที่เรียกว่าดี ทำอะไรแล้วมันชั่วมันทุกข์ เมื่อรู้แล้ว เนี่ยมัน มัน ตัดสินกันตรงนี้ รู้แล้วทำหรือไม่ รู้แล้วละหรือไม่ ถ้ารู้แล้วทำรู้ว่าอันนี้คือดีเป็นบุญเป็นกุศล ประเสริฐ ที่อาตมาพูดอยู่เสมอว่านั่นแหละอริยชน คนดีคนประเสริฐ ถ้ารู้แล้วไม่ทำ มันก็ไม่สำเร็จ และยิ่งไปรู้ว่าไอ้นี่คือชั่วไอ้นี่คือทุกข์ไอ้นี่คือเลวแต่ไปทำก็คิดดูเสียว่ามันจะได้อะไรตอบแทนก็ความเศร้า ความทุกข์ เป็นสิ่งที่ตอบแทน จำไว้นะว่าการทำกรรมใดก็ตาม หนีไม่พ้นต้องรับผลกรรมนั้น ทั้งฝ่ายที่เป็นกุศลกรรมและอกุศลกรรม คำพระท่านบอกกัมมุนามัตติโลโก ว่าสัตว์โลกทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรม ในการกระทำของตัวเอง ไม่มีใครเขาลิขิตมาหรอก คนจนเกิดมาแล้วรวยก็มี ด้วยความขยันหมั่นเพียร คนจนเกิดมาแล้วจนหนักเข้าไป เพราะความเกียจคร้าน นั่นสิ่งที่จะลิขิตก็คือตัวเราเอง การกระทำของเราเอง มันมีผล ทำไมมนุษย์เกิดมาเหมือนกัน เกิดมาในเวลาไล่เลี่ยงกันปีเดียวกันอะไรตามทำไมเนี่ย ชีวิตมันแตกต่างกันสิ้นเชิงก็มี เหมือนกันก็มี คล้ายคลึงกันก็มี เนี่ยมันอยู่ที่การกระทำ มันอยู่ที่จิตสำนึกสามัญสำนึก ของคนเหล่านั้น จำไว้ว่า ถ้าเราโลภเราก็ทุกข์ ถ้าเราไม่โลภเราก็ไม่ทุกข์ มันความอยากตัวเดียวเท่านั้น ที่มันทำให้ทุกข์เกิดขึ้น เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ยจงตั้งจิตใจของเรา พึงสลัดความอยากแห่งทุกข์เหล่านั้นให้หมดไป จงสร้างความอยากแห่งคุณงามความดีให้มาก เราก็จะได้รับความสุข เรารู้นี่ พระท่านสอน ครูบาอาจารย์ท่านอบรมเมามานานนมเราก็ได้ยินได้ฟังมาเยอะ ชีวิตเราเกิดมา แน่นอนเกิดมาแล้ว มันก็ผจญกับอะไรสัพเพเหระมากมาย แต่สุดท้ายก็คือตาย เพราะฉะนั้นเนี่ย เรารู้อยู่ชัดเจนนี่ทำไมไม่สร้างสิ่งที่เป็นบรรทัดฐานของความสุข ของความเย็นกายเย็นใจ เพื่อไปสู่สุคติภพที่ดีเล่า เราจะไปสร้างความทุกข์มันขึ้นมาทำไม มันเหมือนคนจน ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านสอน คนที่อยู่ในระดับล่าง ก็อยู่กินมีสุขแล้วตามอัตภาพ ทำไมจะต้องไปสร้างหนี้สร้างสิน ทำไมต้องเกิดความอยากอยากมีรถกับเขาบ้าง อยากมีสิ่งนั้นสิ่งนี้บ้าง อยากสบายบ้างอยากจะเดินห้างบ้าง เนี่ย ทั้งสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันสร้างทุกข์ให้ แต่ถ้ามันมีแล้วเนี่ยมันให้ความสุขในหลวงท่านก็บอกว่า ก็ทำเถอะ ก็ไม่ว่า แต่ถ้าไปทำแล้วเนี่ยมันเป็นทุกข์จะไปทำทำไม มันไม่จำเป็นน่ะ ใครเขามีรถก็มีไปใครก็มีอะไรก็มีไป เราก็มีของเราอยู่ตามนั้นไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินไม่ต้องเอานาไปขายไม่ต้องเอาที่ไปจำนำจำนอง ไม่ต้องมาเดือดร้อนในภายหลัง มนุษย์ชอบตามกันในสิ่งที่ทุกข์ ดูข่าวสารที่ออกมา เรื่องบัตรเครดิตก็ตาม สร้างสร้าง ความสุขให้ชั่วคราวแล้วก็เสร็จแล้วก็สร้างความทุกข์ เนี่ยเพราะใช้เขาแล้วก็ต้องใช้เขา เอาเขามาแล้ว โกรหรูเวลาที่มีเวลาที่พก ดูเด่นดูสง่าดูดี แต่สุดท้าย แบกทุกข์ไว้ ในหลวงท่านสอนอย่างนี้ชัดแจ้งชัดเจน เหมือนนักปฏิบัติธรรมก็เช่นกันในเมื่อรู้ว่าอันนี้คือทุกข์เนี่ย เราจะไปทำมันทำไมอันนี้คือสุขทำไมไม่ทำการบำเพ็ญทานศีลภาวนา การรักษาศีล สมาธิปัญญา มันนำมาซึ่งความสุขนำมาซึ่งความจริง มันอิงกับความถูกต้อง มันเป็นไปเพื่อวิมุตติคือความหลุดพ้น ทำไมเราไม่ทำ อาจจะทำแต่ทำยังไม่ถึงที่สุด การจะทำอะไรให้ถึงที่สุดต้องใส่สันฉันทะลงไปให้มากๆมีความพอใจในการประพฤติปฏิบัติให้มาก ประกอบกับวิริยะอย่าให้ขาดเนี่ยเพียรประพฤติปฏิบัติเข้าไว้ ไม่ว่าจะเป็นการรักษาศีลการเจริญภาวนาการทำสมาธิ หรือการทำใดๆก็ตามที่ยืนอยู่บนพื้นฐานเหตุและผลและคุณธรรม สิ่งเหล่านี้แหละนำเราให้หลุดพ้น พระพุทธเจ้าสอนเราอย่างนี้ปราชญ์บัณฑิตท่านผู้รู้ก็สอนเราอย่างนี้ พวกท่านเหล่านั้นไม่เคยสอนให้เราต้องตกนรก ไม่เคยสอนให้เราต้องไปแบกทุกข์แบกกรรม ไม่เคยสอนให้เราเวียนภพเวียนชาติ เกิดแก่เจ็บตายไม่สิ้นได้ ท่านสอนให้เราหมดภพหมดชาติ ไม่เวียนว่ายตายเกิดสอนให้เรานั้นหมดทุกข์หมดทุกข์ในภพนี้ชาตินี้ทีเดียว ไม่ต้องไปรอในภพไหนชาติไหน ท่านสอนเราว่าเอออันนี้เนี่ย ถ้าทำแล้วถึงที่สุดแห่งพรหมจรรย์แล้ว การงานที่สุดที่เราเกิดมาเพื่อ งานบำเพ็ญแล้วสิ้นสุดแล้ว ไม่มีแล้ว เรา ผุดผ่องผ่องใส จะไปถึงสุขาวดีแล้ว เนี่ยท่านสอนเราให้ทำแล้วท่านก็นำให้ ทำให้เราดู เพราะท่านจะเห็นว่าบรมครูของเราพระอริยเจ้าทั้งปวงครูบาอาจารย์ทุกท่าน ที่ท่านแนะแล้วท่านก็นำทำให้ดูท่านแนะวันนี้ต้องอย่างนี้ นำคือท่านทำให้ดู ผิดกับคนบางคน แนะให้เขา ทำแต่ก็ไม่ได้นำทำให้เขาดู บางคนสอนเขา แต่ตัวเองเนี่ย ว่าเขาอีเหนาเป็นเอง สอนให้เขาไม่โลภไม่โกรธไม่หลง ไม่มีทิฏฐิมานะอาสวะ สอนให้เขาไม่ยึดติดแต่ตัวเองกลับมีสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด นี่คือ สิ่งที่สอนไม่มีเหตุมีผล สอนอย่างนี้เนี่ยเขาว่าว่าเขาอีเหนาเป็นเอง นั้นถ้าเราจะสอนใครก็ตาม เราจะต้องสอนตนเองก่อน เมื่อสอนตนเองได้แล้วจึงสอนเขาให้รู้ตามนี่แหละถึงจะเรียกว่าสัตบุรุษ ถึงจะเรียกว่าท่านผู้รู้จริงๆ เพราะนั้นถ้าเราจะไปแนะใครก็ตามแล้วทำไม่เป็นอย่าไปแนะ เขาย้อนมาแล้วอายเขา จึงเรานี้ให้จดจำไว้ทีเดียวโดยเฉพาะพระภิกษุสามเณร บอกแล้วว่าเราเป็นพระ เป็นเนื้อนาบุญของโลก เป็นที่ศรัทธาของบรรดาญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ทำไมเขาศรัทธาเราเพราะเขาทำไม่ได้อย่างเรา เขายังตกอยู่ใน เรื่องของกิเลสตัณหากามคุณ เขายังติดอยู่ในความอยากความมีความเป็นอัตราตัวตนของเขาแต่พระนั้นไม่ใช่ พยายามปลดเปลื้องอัตราคือตัวตน สร้างสิ่งต่างๆที่ดีงามให้เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นศีล สมาธิปัญญา หรือการกระทำใดๆของภิกษุสมณะในพระพุทธศาสนาก็ตาม เนี่ยเขาทำไม่ได้เขาถึงศรัทธาเรา แต่ถ้าเราทำแล้วหลอกหลอกลวงลวง ทำแล้วไม่สมของความเป็นพระเป็นสมณะเป็นบรรพชิตเป็นภิกษุแล้ว เนี่ยตอกย้ำที่ตัวเองจิตใจของตนเองสิ มันน่าโกรธไหมน่าชังไหม น่าอับอายไหม เคยมีหิริโอตัปปะกับตนเองบ้างไหม เนี่ยแต่ถ้าเราเป็นพระที่ดี อยู่ในพระธรรมคำสอน อยู่ในธรรมวินัย อยู่ในสิ่งที่ควรอยู่ประพฤติปฏิบัติ ตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ของท่านปราชญ์บัณฑิตท่านผู้รู้ครูบาอาจารย์ทั้งหลายเราจะภาคภูมิใจ เราจะมีแต่ความสุขทั้งกลางวันและกลางคืน วิมุตติมันจะเกิดขึ้นหลุดพ้นเป็นหลุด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 ไปในที่สุด นี่แหละ ตรงนี้แหละที่เราต้องควรทำ อย่าทำให้มันสายเกินไป แล้วมันจะแก้ไม่ได้คนเราถ้าตายแล้วแก้ไม่ได้ จงแก้ในระหว่างที่มันเป็น คนเรามันเลวใช่มันเลวได้ ก็ทำให้มันดีได้ อย่าให้มันเลวติดเป็นสันดาน อย่าให้มันชั่วติดเป็นสันดาน ตายไปกับสันดานความเลวความชั่วแล้วนรกแน่ มันจะตายไปก็ขอให้มันอยู่ไปด้วยสันดานแห่งความดี ประกอบกิจในสิ่งที่ดีที่งาม จิตยึดติดในความดีงามทั้งหลายคุณธรรมทั้งปวง ตายไปก็เป็นสุคติโลกสวรรค์ พรหมนิพพาน เป็นต้น จะไปเกิดในภพใดชาติใดก็ประสบความสมบูรณ์พูนสุขมีความสำเร็จเป็นพื้นฐาน แห่งกุศลผลบุญผลทานนั้นส่งผลบันดาล ให้ก่อเกิดประโยชน์มากมาย นี่สิ่งเหล่านี้เนี่ย พวกท่านทั้งหลายจะต้องสำนึก คิดตรึกตรองไว้เป็นประจำเป็นพื้นฐานแห่งตนเอง แล้วการประพฤติปฏิบัติมันก็จะ มีผลมีคุณค่า เกิดประโยชน์ให้กับตนเองมากมาย กินได้นอนหลับพูดมีความสุข ไม่ผวาเกรงกลัวใคร เพราะอะไรไม่เคยที่จะ ทำความเลว ความต่ำทรามเพราะนั้น ไม่ กลัวใครเขาจะ ให้โทษแก่เรา กฎหมายใดก็ลงโทษเราไม่ได้ทั้งทางโลกและทางธรรม มีแต่คนสาธุยินดี นั้นทำเข้าไว้นะความดี สิ่งที่ว่ามานี้จะเป็นประโยชน์แก่ท่านทั้งหลาย ไม่ใช่ในอนาคตกาลในปัจจุบันนี้เลยทีเดียว